สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ YouTube ช่อง BIRTH Channel Channel เกี่ยวกับการทำงานความรู้ของเก่าของรีไซเคิลครับ
แล้วก็หมุนเกลียวเข้า
และในวันนี้นะครับผมก็มีโอกาส
ไป
ได้
เอากุญแจ
พูดคุยแล้วก็แนะนำพี่ช้างนะครับ พี่ช้างเนี่ยเป็นสมาชิกของ YouTube ช่อง BIRTH Channel มาสักประมาณ 1 ปี ก่อนหน้านี้ผมก็เคยพูดคุยกันทางโทรศัพท์ แล้วก็มีการแนะนำเกี่ยวกับการซื้อขายของเก่า แล้วก็การประกอบอาชีพ
แต่ว่ามัน
แต่ทีเนี้ยครับพี่ช้างก็ยกระดับขึ้นมาอีกระดับ
จะใส่สลับกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
หัวมันคนละแบบเลยอะ
หนึ่งคือ
คนละแบบแต่ว่า
ตอนนี้พี่เขาสามารถเปิดร้านเป็นร้านแบบรับซื้อได้แล้วก็
คือมันจะออกแบบมาแบบตอนเราใส่วาล์วตัวเนี้ยเราจะต้องใส่
สามารถออกจัด
สายแดงเนี่ย
ซื้องานด้านนอกนะครับ เป็นงานเหมางานประมูลอะไรแบบนี้นะ แล้วทีเนี้ย
ให้
พี่เขาไปได้งานมาตัวหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับการตัดเหล็ก ซึ่งพี่เขาก็ยังไม่มีประสบการณ์ทางด้าน
แต่ ทางที่ดีครับคือเราต้อง
การใช้หัวตัดแก๊สกับลม
เปิดจาก
ตอนแรกเนี่ยพี่เขาก็โทรมาหาผม แล้วก็บอกว่าเขาใช้เป็นลูกหมูนะครับไปเจียน็อตไปตัด
แล้วอย่างเงี้ย เกลียวมันก็จะเสียไปเรื่อย
แต่ทีเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะเปลืองใบ
ก็ใช้แบบนี้ไง
ช้า แล้วก็สิ้นเปลืองแล้วก็ไม่ค่อยจะได้
ตัวขนาดนี้หรอกนะ
<laughs> มีตัวเล็ก
งาน ผมก็จึงแนะนำพี่เขานะครับว่าก็ต้องใช้เป็นหัวตัดแก๊สกับลมนะ ก็เป็นไฟแบบหัวตัดนะครับ
ทีนี้พอเหล็กมันแดงแล้ว
ตามภาษาเข้าใจง่ายๆ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปเร่งไปอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้ก็ติดปัญหาอีก
ต่อเท่าไหร่มันก็จะไม่ขาด
พี่เขาไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ไม่มี
เพราะว่าความร้อนของเหล็กมันยังไม่ได้หลอมละลายยังไม่ถึงจุดมัน
ประสบการณ์
แต่พอเราไปจี้
ในการตัดหรือไม่เคยตัดมาก่อน
ต้องเป่าก่อน
พอจี้ปุ๊บ
ผมก็จึงแนะนำพี่เขาว่าพี่เดินทางมาหา
เห็นไหมมันจะเดือดเห็นไหม
เริ่ม
ผม เพราะว่า
มันจะเดือดเห็นไหม
พี่กับผมเนี่ยก็ห่างกันประมาณ 10 กว่า
จริงๆเราไม่ต้องไปเร่งลมมันเนี่ยมันก็ขาดแต่ว่ามันก็จะใช้เวลา
ช้า
กิโลก็ไม่ได้ไกลกันมากนะผมอยู่ทางด้านบางนา
ตัวลมเนี่ยครับเป็นตัวเร่งขาด ให้มันเร่งเวลา
พี่เขาอยู่ทางสมุทรปราการ
ตัวลมมันเป็นตัวเร่งเวลา
ก็จึงนัดวันแล้วก็เวลากันครับ เพื่อให้เขาเดินทางมาหา แล้วก็ผมเนี่ยก็จะได้แนะนำการใช้หัวแก๊สหัวลมนะครับ หัวตัดเนี่ย แล้วก็ให้ยืมอุปกรณ์ไปด้วย เพราะว่า พี่เขาไม่มีชุดอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลย ผมก็จึงให้ยืมพวกชุดตัด แล้วก็สายแก๊สสายลม อะไรพวกนี้ไปในสิ่งของที่จำเป็นจะต้องใช้ แล้วผมก็ได้แนะนำไปว่าถ้าเกิดแบบพอมีความพร้อมแล้วก็ให้ซื้อเก็บเอาไว้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เพราะว่างานต่อๆไปถ้าเราประกอบอาชีพแบบนี้เราก็จะต้อง
ก็เสียงประมาณ
ค่อยนะใจเย็น
เจองานแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เป็นงานแบบชั่วครั้งชั่วคราว ผมจึงให้พี่เขายืมไปก่อน แล้วก็ทำการแนะนำการวิธีการใช้นะครับ ให้กับพี่เขาไปในเบื้องต้นก่อน
ทั้งมือเลยอ่ะ
และเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับก็เดี๋ยวไปติดตาม
ใช่พอ เหล็กมันร้อน แต่เราอย่ากดเยอะนะ
รับชมกันได้เลยครับ
เราค่อยๆแตะกดได้ อีกนิดนึงครับก็เลยอีกนิดนึง ประมาณนั้น
แรงนะพี่
แดงเร่งลมครับเดินลม ตัดแล้วตัดแล้ว
เฮ้ย
ลองตัดให้ขาดทั้งชิ้นเลยก็ได้ครับจะได้รู้ จี้เข้าไปอีกครับจี้เข้าไปอีกนิดนึง จี้ให้เกือบถึงเหล็กเลยก็ได้มันจะยิ่งทำให้ความร้อน หลอมละลายได้เร็ว บีบด้วยครับไม่ต้องอย่าไปใส่หัวมันไม่ต้องใส่หัวไม่ต้องใส่หัวเหล็กไม่ตัดขาดแล้ว ลองนี้ก็ได้ครับตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ ตัดอันนี้ก็ได้ตัดอันนี้ ตัดให้มันขาดลงไปชิ้นหนึ่ง บีบลงวะ พอมันหลอมละลายแล้วบีบลงที่ลงไปเลย ขาดยัง ขาดแล้ว นั่นแหละนั่นแหละลองเข้านั้นดู จี้เข้าไปอีก ให้เกือบถึงเหล็กแหละมันหลอมละลายแล้วจี้เลยเดินลมเลย ต้องตัดเจาะลงไปอีก
อ๋อเหรอต้องจัด
เพราะว่าอันนั้นมันเป็นชิ้นเหล็กไงมันจะเป็นเหล็กตัว
อ๋อเป็นเหล็ก
L แล้วก็เจาะลงไป จี้ไปที่มันเลยครับ
นี่ก่อนแล้วค่อยเปิดลม
ใช่พอมันเริ่มละลายปุ๊บก็กด
แดงถ้าแดงปุ๊บก็ค่อยกดลม
อย่างนั้นนะครับมัน ครับ ลมค่อยๆปะค่อยๆกดครับ
ค่อยๆกด ต้องฟังเสียงใช่ไหมพี่
ใช่
ถ้าได้ต้องขยับ
มันต้องใช้ความชำนาญแล้วแหละต้องฝึก
ไม่เธอลองดูก่อน
รู้แล้ว
มันอยู่ที่เราตั้งนี่ด้วย สมมติอะ ลมนี่แรงใช่ไหม เราก็อันนี้หมุนนี่กลับตาม
อ่าฮะ
จะเป็นลูกอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าเราตัดอย่างเงี้ย
พ่อลอง
หนาๆเราก็เล่นไฟเอา เนี่ยอย่างเงี้ยตัดง่าย เนี่ยง่าย อยู่ที่เราเล่นไฟ
พ่อเดี๋ยวพ่อลองสอนเขาให้เขาแบบว่าเปิดเร่งเปิดแก๊สก็ได้
ลองดูครับ เนี่ย
เปิดแก๊สเปิดเลยเนี่ยปิดก่อน
อะไรเงี้ยเหล็กบางใช่ไหม
ปิดก่อน ปิดก่อนเลยพ่อปิดไปก่อนเลย
เราก็
ปิดไปเลยอ่ะ
อ่อนนี่ลง อย่างเงี้ยตัดได้ลองตัดดู อยู่ที่นิ้วเราเนี่ยไม่ต้องกดมากกดพอดีพอดีอ่ะ
จี้เข้าไปอีกก็ได้ครับจี้เข้าไปอีก
ร้อนยังเลย
ให้มันเป็นแนวแบบแนวนอนให้เป็นแนวนอนไว้ครับ
ร้อนแล้วหลุดแล้วน่ะกดได้เลย นอนอย่างนี้น่ะนอนหัวลงเอียงอ่ะเอียง
ให้เป็นแนวนอน
น่ะก็เดินเลยเดินเลยครับ มือเดินไปเลย
ค่อยๆไล่ไปอะครับ
ไม่ได้งั้นไม่หลุด
อ๋อเหรอ
งั้นไม่หลุด <laughs> ผมก็เขาก็สอนผมกันนะทีแรกเลยไม่เป็นกัน
และสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ